เปิดบ้าน ปุ้ยพิมลวรรณ เปิดความลับครั้งแรก เผยชีวิตคู่ปุ้ยพิมลวรรณกับสามีหนุ่มชัชพงษ์เผยเรื่องราวครอบครัว สามีภรรยาคนตรงไปตรงมาทั้งมันทั้งฮาผ่านอะไรมาเยอะ รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง จบมาทำงาน เจอกันที่ร้านอาหารทำให้ปุ้ยเกิดความรู้สึก รุ่นพี่คนนี้คิดไม่ซื่อจะกินเราเข้าแล้ว หนุ่มบอกว่าตอนนั้นชอบความเท่แมนๆเราชอบใส่เสื้อขาว ชอบผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวด้วย เขาใส่ประจำ ตอนนั้นชีวิตคู่สามีสุดเนี้ยบ ปุ้ยเผยจะบอกโรคจิตก็ไม่ใช่ แต่จะเป็นพวก perfectionist มาก ทำแม่บ้านลาออกไปแล้วหลายคน เวลาฝนตกห้ามซักเสื้อผ้า ต้องซักตอนมีแดดเท่านั้น ถ้ากลิ่นเหม็นอับขึ้นมา จะถอดให้แม่บ้านไปดมทันที สุดท้ายสามีก็ต้องทำเอง ล้างจานซักผ้าเราด้วย เขาก็เอาไปทำเองหมด เรื่องกินก็เยอะ ต้องอร่อย แพงไม่แพงก็ได้ ต้องอร่อย ถ้าไม่อร่อย วางช้อนเลย ส่วนเรื่องที่ถูกสามีหลอกอยู่หลายปี ปุ้ยเล่าระบายความอัดอั้นเลยว่า หลายปีผ่านไปถึงจะรู้ว่าสามีโคตรสุดยอด ไม่รู้ใครเป็นบ้าง จะไปดื่มหนับขอภรรยาก็โอเค เราตื่นตีห้าครึ่งต้องไปทำงานเช้า เห็นห้าทุ่มกลับมาแล้ว เราก็นอน เหมือนหลับไม่พอ สักแป๊บก็ตื่นแล้ว นาฬิกาปลุกดัง เราก็ไปทำงาน ผ่านไปหลายปีไปกินข้าว เจอกลุ่มเพื่อนพี่หนุ่ม เขาเมาก็ถาม เฮ้ยเฮ้ยทุกวันนี้มึงยังหมุนนาฬิกาหลอกภรรยาอยู่ปะวะ ปุ้ยไม่รู้หรอก เวลามันจะออกไปเที่ยว มันหมุนนาฬิกาไว้ก่อน สามียอมรับหมุนนาฬิกาไว้ทั้งก่อนไปและกลับ อย่างจะกลับตีห้าเราก็หมุนไว้ตีสอง แอบเปลี่ยนตอนเขาหลับ มองแง่ดีเนาะ เราอยากให้เขาพักผ่อน ไม่ต้องคิดมาก ก่อนจะหันมาถามพิธีกรว่าหลังออกรายการนี้มีเลิกกันไปแล้วกี่คู่ โดยทั้งคู่ยอมรับเคยเกือบหย่าร้าง เพราะอารมณ์ที่รุนแรงของอีกฝ่าย ตอนวัยรุ่นแต่งงานใหม่ๆ สามีท้าหย่า จากนั้นก็ตกลงว่าจะไม่แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ แต่เราจะปรับกัน ซึ่งเราก็ไม่ได้ผิดใจกันมานานแล้ว